คุณหมอครับความดันโลหิตสูงอาการเป็นยังไงเหรอครับ น่าคิดนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวมาความดันตัวเองของหมอไมค์ให้ดูก่อนว่าเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวค่อยๆวัดไปเนาะ คือโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเอาจริงๆนะ อาการของมันคือไม่มีอาการ คนไข้ส่วนมากเนี่ยที่เป็นความดันเนี่ยแทบไม่มีอาการเลยนะครับถ้าไม่วัดความดันตัวเองนะจะไม่รู้เลยว่าเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่า เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆครับบางแต่ก่อนเนี่ยอายุสัก50-60ถึงเป็นโรคนี้เนาะพออายุปัจจุบันเนี่ยอายุสัก40-30ก็เริ่มเป็นแล้วเพราะว่า ปัจจัยเรื่องอาหารการกินของเค็มของมันของทอดกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงได้แม้กระทั่ง พันธุกรรมบางอย่างก็ทำให้พ่อแม่เป็นลูกก็เป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนเป็นหมดเลยก็ได้นะครับเนาะอยู่หมอไม้นี่ ความดันตอนนี้ของหมอไม้ ตัวบน120ตัวล่าง94แล้วก็ชีพจรประมาณ90กว่าเนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะครับไม่สูงเท่าไหร่ เนาะทีนี้เนี่ยคำถามต่อไปคือว่าอันที่1คืออาการคือไม่มีอาการต้องวัดความดันถึงจะทราบเนาะ อันต่อมานะครับข้อ2ถ้าเริ่มมีอาการคือว่าความดันอาจจะสูงสักประมาณ150 160จะเริ่มมึนๆบางคนแบบปวดท้ายทอยเนาะหรือบางคนรู้สึกแบบปวดขมับปวดท้ายทอยมาขมับเนาะแต่ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยเป็นไมเกรนหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยเป็นไมเกรนก็ปวดท้ายทอยปวดขมับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายตาพร่าตามัวเดินโคลงเคลงได้กลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอาการปวดเยอะขึ้นซึ่งคุณต้องดูว่าตอนที่ปวดตอนนั้นน่ะวัดความดันและสูงไหมถ้าวัดแล้วไม่สูงอย่าไปบอกว่าเป็นความดัน เนาะอันต่อมาเนี่ยร้ายแรงสุดนะคนไม่เคยเป็นความดันมาก่อนแล้วไม่เคยวัดความดันไม่เคยดูแลตัวเองเลย ร้ายแรงสุดนะครับหลอดเลือดฝอยสมองแตกไตวายต้องฟอกไต นั่นคือร้ายแรงสุดแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยเช็คมาก่อนว่าตัวเองแบบเป็นความดันมาก่อนเนาะไม่เคยตรวจร่างกายไม่เคยตรวจสุขภาพไม่เคยวัดแม้แต่ความดันตัวเอง จริงๆเดี๋ยวนี้นะ คุณเดินไปคลินิกแถวไหนเนี่ย ไปขอความดันเขาเขาคงไม่คิดตังค์หรอกไปร้านขายยาไปโรงพยาบาลเราก็เรียกรพสตโรงพยาบาล สุขภาพตำบลแถวที่เรียกอนามัยสมัยก่อนนะเนาะหรือว่าไปโรงพยาบาลวัดความดันเขาไม่มีใครขอเก็บเงินคุณหรอกวัดง่ายจะตายหรือง่ายสุดเนี่ยคุณหาเครื่องเครื่องนึงความดันวัดที่บ้านซื้อ1เครื่องใช้ได้ทั้งบ้าน นะครับได้ประโยชน์ทั้งครอบครัวเลยดังนั้นเนี่ยโรคความดันเป็นโรคที่รักษาง่ายมากเนาะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นกินยาก็ได้คุณแค่แบบรู้ว่าความดันเริ่มสูงใช่ไหมแล้วก็มีคำแนะนำจากคุณหมอใกล้ตัวว่าคุมอาหารนะออกกำลังกายนะลดเค็มนะนู่นนี่นั่น พอวัดซ้ำความดันอีกสัก 2-3 เดือนพอมันลงน้ำหนักคุณลงความดันลงทุกอย่างดีขึ้นก็ไม่ต้องกินยาแต่ถ้าเมื่อไหร่ความดันทำทุกอย่างแล้วยังไม่ลง ก็มีการรักษาเบื้องต้นไปโดยการรับประทานยาหรือจะวิธีอื่นก็แล้วแต่คุณก็ลดความเสี่ยงในอนาคตที่จะเป็นโลหิตสมองแตกเป็นไตวายเป็นหลอดเลือดทรวงอกแดงใหญ่ตรงเนี้ยแตกแล้วมีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตหรือพิการตลอดชีวิตได้ดังนั้นเนี่ยนะครับโรคความดันนะครับ เยอะที่สุดนะครับก็คือไม่มีอาการ ดังนั้นถ้าคุณจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรือป้องกันความพิการในอนาคตหรือป้องกันการเสียชีวิตในอนาคตอย่าลืมวัดความดันตัวเองด้วยวิธีที่ผมได้แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ